Checklist เตรียมพร้อมก่อนสมัคร WHS New Zealand โควต้าทำงานในนิวซีแลนด์ หนึ่ง ปีเต็ม ที่จะเปิดลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
หนึ่ง เตรียม register ทางเว็บไซต์ ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเช็ครายละเอียดให้ดี ซึ่งคุณสมบัติผู้สมัครมีดังนี้
สอง เตรียมเอกสารและหนังสือรับรองให้พร้อม เช่น บัตรประชาชน พาสปอร์ต และผลการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษอย่างคะแนน IELTS ที่จะต้องได้ overall ไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า เท่านั้นนะคะ
สาม ทดสอบระบบออนไลน์ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งจะไม่ test ระบบก็ได้แต่ test ไว้ก็ดี เพราะวันสอบจริงจะได้คล่อง และเขารับแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะ
รีบเตรียมตัวตาม checklist นี้ไว้เลยนะคะ โดยเฉพาะการสอบ IELTS เนี่ยที่จะต้องมีคะแนนไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า ยังมีเวลารีบมาติวเลยในคอร์สนี้ คอร์ส IELTS for Skills อัดแน่นเนื้อหาการสอบ IELTS พร้อมเทคนิคให้ทำข้อสอบง่ายขึ้น ทำทันเวลา แถมมีtrick ลับช่วย up band ให้ ต้องการ band สี่จุดห้า ติวคอร์สนี้บอกเลยสบาย
ยื่นคะแนน ยี่สิบ กรกฎาคมนี้แล้ว ทันใช่ไหมคะ
ทันแน่นอนค่ะ คอร์สของ KruJeab มีวิดีโอรวมกว่า สามสิบ ชั่วโมง เนื้อหาเน้นๆ ไม่มีน้ำ พร้อมมีตารางแนะนำการติวให้ มีเวลาติวน้อยไม่ต้องห่วงเลย
ติวคอร์สแบบนี้แพงแน่ๆ
อืมๆไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ ติวกับ KruJeab เร่งด่วน เริ่มต้นเพียง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมแถมคอร์ส Basic Grammar ให้ปูพื้นฐานอีกหนึ่งเดือนด้วย ช่วยให้ทำข้อสอบได้แม่นยำขึ้น ได้คะแนนอย่างที่หวังชัวร์สนใจคอร์สทักแชทเลย จะติว IELTS ต้องติวกับ KruJeab เท่านั้นค่ะ
Open ดูเรียน เย้